สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ครับ วันนี้พาพี่ๆมารับชมครับโซนรถเข้าใหม่ล้วนๆเลยนะราคาเริ่มต้นแสนกว่าบาทเดี๋ยวจัดให้นะมีเริ่มต้นแสนกว่าบาทครับผมมี นิสสันซิลฟี่นะครับราคาประมาณสัก160,000นะ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้แดดแรงมากนะวันนี้นะครับเดี๋ยวพารับชมโซนนี้นะครับใครหารถมือ 2 สักคันนะครับอยากให้นึกถึงบริษัทเพชรยนต์ครับมีรถมือ 2 ให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้ครับเยอะที่สุดในย่านนี้มารับชม โซนนี้กันก่อนนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาดู vios คันนี้กันดีกว่า vios ราคา 229,000 นะปี 14 ครับมาอยู่ 80,000 เองนะ 1.5J มีใครสนใจไหมนะทะเบียนตอง 6 แล้วก็ 2 นะครับ 229,000นะผ่อนประมาณสัก 4,000 นิดๆนะครับผ่อนมาสัก 4,000 รถปี 14 นะครับ gen ก่อน โฉมสุดท้ายนะเขาเรียกว่า gen 3 ก่อน minor change นะครับ เป็นไงราคาดีไหม 229,000 ผ่อน 4,000 ครับ นะฟรีดาวได้นะครับขอเครดิตดีไม่เสียนะขออายุงานเกิน 1 ปีนะครับซื้อได้เลยคนเดียวจบเงินเดือนครับ 12,000 ไปจัดไปคนเดียวจบนะครับเอามาดูคันต่อไปคันนี้ตามที่ผมบอกคุณไปนั่นแหละ นะคันนี้ 179,000 เหรอเอาใครเอาเดี๋ยวดูราคาพิเศษให้นะ นิสสันครับซิลฟี่ปีอะไรเนี่ยเดี๋ยวขอเช็คปีก่อนนะ คันนี้รถปี 14 ครับมาอยู่ 360,000อ่ะซิลฟี่ครับเครื่อง 1,600นะครับเก๋งแบบผมว่าคันมันใหญ่กว่าอัลติสอีกนะเครื่องมันเท่าอัลติสนะเครื่อง 1,600แต่ผมว่าขนาดรถมันใหญ่กว่าอีกอะนะครับราคาดีนะครับแค่179,000นะแต่ทักเข้ามานะเดี๋ยวดูราคาให้นะสำหรับคันนี้นะครับนิสสันซิลฟี่ครับสภาพดีนะครับก็ไปใช้งานต่อเนาะคิดอะไรมากนะครับแสนกว่าบาทนะไปใช้งานต่อได้เลยมาดูคันต่อไปดีกว่า Civic ก่อนนะเดี๋ยวจะพาไปเก็บ vios กับ Camry Altis นะครับ Civic คันนี้ 619,000 รถปี 21 มาอยู่ 110,000นะทะเบียน 8293 ครับ Civic FC นะครับตัวท็อปเครื่องเบนซินได้เป็นเครื่อง 1,800 ตัว EL นะ EL เห็นล้อแบบนี้มันจะเป็นตัว minor change นะครับรถสีขาวมุกครับสภาพสวยวัยรุ่น Civic นะครับใครหาอยู่ผมมีทั้ง โฉม FC ที่มันเป็น RS Turbo นะครับเครื่อง 1,500 ก็มีนะครับคันนั้นราคาเท่าคันนี้เลยแต่ว่าเก่ากว่า 1 ปีนะแต่มันเป็นตัวแบบท็อปสุดอะนะครับแล้วก็หายากนะ RS สีขาวมุกเนี่ยนะส่วนคันนี้เป็น EL นะครับเครื่อง 1,800 สีขาวมุกนะตัวท็อปของเครื่อง 1,800 ออกมาใหม่นี่ล้านกว่าบาทนะตอนนี้เหลือแค่ 619 รถปี 21 ไมล์ 100,000 เองนะฟรีดาวผ่อน 1,300 บาทนะครับได้ขับ Civic แล้วนะ Civic หล่อๆแบบนี้นะครับมาไม่บ่อยนะครับสีขาวมุก EL เนี่ยมาดูคันต่อไปนะครับคันนี้โอ้โหผมบอกเลยว่าโคตรน่าใช้อะนะครับ Camry ครับ 2.5 ตัว G นะครับ 2.5G คันนี้ไมล์มันแค่ 60,000 กว่าๆเองอะนะครับนะไมล์แค่ 60,000 กว่าๆเองนะสภาพสวยด้วยทะเบียน 2820 ครับ มือเดียวนะเจ้าของเดิมซื้อสดมารถมือเดียวเลยนะ 2.5G นี่ได้อะไรเพิ่มมาจาก 2.01 เลยครับ ได้ล้อแม็ก 18 นิ้วนะ2ครับเกียร์เขาได้เป็นเกียร์ 8 สปีด นะครับมีโหมด Eco Normal Sport หลังคามีสลูปมี Paddle Shift ให้มี Cruise Control ให้ แล้วไมล์แค่ 60,000 กว่าคุณนะออกมาใหม่นี่1,550,000นะ ตอนนี้ราคาเหลือ 769,000นะถูกเลยนะครับผ่อนอยู่ประมาณสัก12,000กว่าๆนะผ่อน12,000กว่าๆนะครับใครหาอยู่นะครับแคมรี่สีขาวมุกสภาพสวยนะเจ้าของเดิมใส่ชุดแต่งมาให้นะผมเคยดูชุดแต่งเขาอะมันเขาเขียนว่า TRD Sportivo นะ ก็ใครหาอยู่ครับเดี๋ยวผมมีคลิปเดี่ยวให้ดูนะทักเข้ามาขอดูรายละเอียดดูรูปดูคลิปเดี่ยวได้เลยนะครับติดต่อหาผมครับเป็กผู้จัดการฝ่ายขาย 065 951 3374 คันนี้น่าใช้ครับมาเดี๋ยวดูเซียนต้ากัน2คันนี้นะครับมีเซียนต้าจอดอยู่ คันนี้ก่อนเลย 399,000 เองปี 16.17 1.5 V สีขาวนะครับตัวท็อปด้วยตัว V นะครับปี 16.17 นะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 นะครับผ่อนอยู่ 7,000 ไมล์แสนเดียวนะ 100,000 กับอีก 3,000 ตัว V นี่ข้อดีคืออะไรประตูสไลด์เขา2ฝั่งเลยเป็นแบบสไลด์แบบ ไฟฟ้านะ2ฝั่งเลยนะครับเป็นเหมือนแบบมินิแวนอะรถตู้เล็กนะครับผู้สูงอายุชอบเพราะอะไรขึ้นลงง่ายราคาถูกนะครับ399ผ่อนอยู่ 7,000 นะปี 16.17 ไมล์ไม่เยอะนะคุณลองเอาปีรถไปหารกับไมล์เขาอะเฉลี่ยวิ่งปีละหมื่นนิดๆเองนะครับว่าเดือนละ1,000 โลอะนะครับใครหาอยู่ครับเซียนต้าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะครับแล้วก็ปีลึกแบบนี้ข้อดีคืออะไรราคามันถูกนะครับแต่ยังเป็น gen หน้าเก่าก่อนไม่ได้ change นะคุณสังเกตหน้าเขาอันนี้ปี 16-17 หน้าแบบนี้เนาะอันนี้ครับปีมันจะใหม่ขึ้นมานี่ทะเบียน 905 นะครับเห็นไหมด้านหน้ามันจะไม่เหมือนกันแล้ว นะครับแตกต่างกันเล็กน้อยผมว่ามันก็เป็นทรงคล้ายๆกันนะครับคันนี้ทะเบียน 905 ผมขออนุญาตเปิดนะครับมือถืออีกเครื่องนึงขอดูราคาหน่อยนะหน้ารถเขายังไม่มีสคบนะครับโซนนี้ไม่มีสคบไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่ามันเป็นรถโซนแบบเก็บงานโซนเข้าใหม่นะครับมันไม่ใช่โซนที่แบบ เขาเรียกว่าโซนจอดพร้อมขายเนาะ อ่ะ9อะไรเนี่ยนะครับทะเบียน 905 นะอันนี้หน้าใหม่นะตัว V แล้วปี 19 ปลายปีจด 20 ครับไมล์120,000ราคา 489 489,000 ครับได้เป็นเจนหน้าใหม่แล้วได้เป็นตัว V นะครับเซียนต้ามีหลายคันนะตอนนี้เรามีสีดำสีขาวสีบลอนด์นะอ่ะพูดถึงสีบลอนด์ก็ไปดูสีบลอนด์กันดีกว่าโซนนี้นะครับมีเซียนต้าสีบลอนด์จอดอยู่ นะครับสำหรับคันนี้นะ ทะเบียน8อะไรเนี่ย8128คันนี้ก็ตัวท็อปครับเพราะอะไรสังเกตล้อเขา นะครับถ้าล้อเขาแบบเนี้ยมันจะเป็นตัวท็อปคันนี้รถปี 19 นะครับ รถปี 19 ทะเบียน 8128 นะปี 19 ไมล์120,000ราคา 439 เองนะคุ้มนะคันนี้คุณได้ตัว V นะครับตัวท็อปสุดเป็น 7 ที่นั่งนะเป็นรถ 7 ที่นั่งสีบลอนด์ครับนะย้อนแสงนิดนึงต้องขออภัยนะเดี๋ยววนมาฝั่งนี้นี่ เซียนต้าครับได้ตัวท็อปตัว V ปี 19 นะ 439 ผ่อนอยู่ประมาณ 7,500 นะฟรีดาวผ่อน 7,500 ครับประตูสไลด์แบบกดรีโมทซ้ายขวาเลยนะครับรถสวยน่าใช้อีก 1 คันมาดูคันนี้ครับ 8421 เป็น GR Sport ครับสีดำนะปี 2021 ใครหา GR Sport ครับมีทยอยเข้ามาเลยนะคันนี้ปี 21 ราคาอยู่ 559 ผ่อนอยู่ 9,400 นะฟรีดาวคันนี้ผ่อนอยู่ 9,400 ไมล์ 130,000 รถปี 21 นะครับเอามาดูคันนี้ดีกว่านี่ยาริสคันนี้ผมแนะนำนะ ทะเบียน 2280 ครับยาริส 1.2G ปี 2016 ราคาอยู่ 279 ครับไมล์ 130,000นะครับใครหายาริสราคาประหยัดอ่ะผ่อน 4,000 กว่าบาทนะครับก็แนะนำคันนี้ครับรถสีขาวสภาพสวยนะ ตัว G ได้ไฟโปรเจคเตอร์ครับล้อแม็กแล้วนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกให้แล้วประหยัดน้ำมันครับอยู่ประมาณสัก23 โลลิตรเป็นอีโคคาร์นะครับทรงแฮชแบ็ก5ประตู นะผ่อนประหยัดประหยัดอ่ะผ่อนอยู่ 4,000 นะเอาไปใช้ก่อนนะครับเดี๋ยวอนาคตค่อยขยับขยายนะเอาแบบนี้ไปใช้งานก่อนนะมันได้โตโยต้ามันก็ได้ความ ทนนะครับใช้งานต่อได้หลัก10 ปีสบายๆนะครับเดี๋ยวอนาคตค่อยขยับขยายซื้อเก๋งเล็กแบบนี้ไปใช้งานก่อนได้เลยนะผ่อนอยู่ 4,000 นิดๆนะ 4,000 กว่าบาทมาดูโซนด้านในกันดีกว่านะเราวนโซนด้านนอกเนี่ยเยอะแล้วเดี๋ยวพาดู vios ด้วย vios นะครับใครหาอยู่ผมมีไมค์แบบหลักหมื่นก็มีนะเข้ามาใหม่มีไมค์ 50,000 มีปี 19 20 21 นะครับ gen แบบ gen สุดท้ายอ่ะนะก่อนเขาเลิกผลิตนะครับถึงปี 22เนาะที่เขาเลิกผลิตนะครับมาดูคันนี้ก่อนเห็นล้อนี่น่าจะ entry นะทะเบียน1774 7 1770 359 ไมล์ 80,000 ปี 22 ไปเลยโคตรใหม่นะครับคุณนะก็รถมันเพิ่งใช้งานแค่3 ปีอ่ะ คุณใช้งานต่อได้ยาวๆนะไมล์ก็น้อยไมล์หลักหมื่นนะครับแล้วก็ได้ปี 22 นะ 359,000 ครับ vios คันนี้ตัว Entry ก็จริงตัวเริ่มต้นก็จริงแต่ถ้าคุณนะครับเน้นเอาไว้ใช้งานนะผมว่าคุ้มเพราะอะไรปีมันใหม่ไงไมล์มันน้อยไงมันอยู่กับคุณได้อีกนาน maintenance ก็ประหยัดเพราะอะไรปีมันใหม่ครับไมล์มันน้อยการ maintenance มันก็จะน้อยกว่ารถที่ปีลึกและไมล์เยอะนะ ทะเบียน 1770 ครับ 359,000 ผ่อนอยู่ประมาณสัก 5,800 นะฟรีดาวนะผ่อน 5,800 ได้ปี 22 ข้อดีของปี 22 คืออะไร ดอกเบี้ยพิเศษครับมันเริ่มต้นที่ปี 21 ขึ้นไปนะครับเริ่มต้น 4 ปีแค่ 2.1 เองนะสนใจมาจัดได้เลยนะครับเอาติดแบบนี้ อย่างคันนี้ราคารู้สึกว่าจะ 359 นะคันนี้ปี 18 ไมล์ 120,000 359,000 ผ่อนอยู่ 6,000 นะครับเอาติด gen minor change ใครหาอยู่จัดได้เลยฮะคันนี้ครับ 5169 379 ปี 21 ไมล์ 130,000 อันนี้จะเป็นตัว Mid และตัว Mid ก็เป็นหนึ่งรุ่นที่ผมแนะนำนะเพราะอะไรเขาจะมีในส่วนของ กล้องถอยจอ touch screen เบาะหนังไฟโปรเจคเตอร์ล้อแม็กแล้ว นะครับผ่อนอยู่ 6,300 ครับไมล์130,000ปี 21 นะปีใหม่ๆนะครับเนี่ย22 21 แบบนี้นะครับคุณ โอ้โหถ้าคุณซื้อ vios ไปใช้นะ คุณซื้อสภาพเกรด A แบบนี้ คุณใช้ยาวๆนู่นไปเลยหลัก 10 ปี 15 ปีสบายๆนะครับ มาครับดูโซนในกันนะครับมีรถมือ 2 อีกเยอะนะครับเพชรยนต์เป็นครั้งนะครับรถมือ 2 คัดเกรด A รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้กอไม้มาดู vios ตรงนี้กัน 4523 คันนี้ครับ ราคาอยู่ 299 ปี 17 น้ำไม้90,000 1.5J 299 นะผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 ปลายๆนะผ่อน 4,000 ปลายๆนะครับ vios เนาะ gen นั้นก็มีอ่ะ gen นี้นี่อันนี้ใหม่กว่าเดิมหน่อยนึงนะ ก็คือตัว Mid ครับ 379 ปี 20 ไมล์120,000โอ้ยผ่อนอยู่ 6,001นะฟรีดาวน์ผ่อน 6,300ขออภัยฟรีดาวน์ผ่อน 6,300ครับ 379นะครับได้ไฟโปรเจคเตอร์แล้วตัว Mid ถ้าไปใช้เองก็น่าใช้ มีไฟโปรเจคเตอร์ล้อแม็กนะครับเบาะหนังกล้องถอยจอ touch screen นะผ่อนอยู่ 6,300 ได้สีขาวครับไมล์แสนต้นเองนะครับ ใช้งานต่อได้ยาวๆเลย คันนี้ครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมเชียร์นะ ทะเบียน 9057 ครับ Altis ครับ 1.8 ไฮบริด Mid น่าใช้ครับ ประหยัดน้ำมันด้วยสูงสุด 24 โลลิตรนะครับ ได้เป็นตัว Mid ก็เบาะไฟฟ้าแล้วนะครับ ภายในก็จะมีในส่วนของแอร์หลังแล้วนะ เบาะหลังก็สามารถพับได้แยกอิสระ 40 60 นะครับ 489 ครับคันนี้ 489,000 นะคุณจะผ่อนอยู่ rate ประมาณสัก 6ขออภัยผ่อนประมาณ 8,000 บาทนะฟรีดาวน์ได้แต่เพชรยนต์มีไฟแนนซ์นะครับ เข้าบริการถึงบ้านคุณทั่วไทยได้เลยนะผ่อนอยู่ rate ประมาณนี้ ส่วนคันนี้ 8081 ทะเบียนระยอง แต่เดี๋ยวเปลี่ยนเนาะเป็นทะเบียนกทมให้ คันนี้ 379 ปี 19 ครับ เป็นตัว S นะ ตัว S ไมล์150,000ครับ 379 ผ่อนอยู่ 6,300 เหมือนกัน S เนี่ยมันคือตัว High นั่นแหละนะครับ ที่เขาเปลี่ยนชื่อเรียกนะครับ ใน gen ปีประมาณ19 นะ อันนี้เป็น 19 ต้นปี ถ้า 19 ปลายปีก็จะเปลี่ยนเป็น High แล้วนะครับ อันนี้ตัว S ครับ นะตัวท็อปอะได้ push start ครับ ภายในตกแต่งดำแดงนะ เบาะดำแดง เบาะหนังดำแดงแล้วนะผ่อนประมาณเนี้ยนะ6,000กว่าบาทนะครับมาดูโซนในกันดีกว่า มาดูโซนด้านในกันอ่ะคันนี้ครับ Vios ครับทะเบียน 7823นะซึ่งคันนี้ราคาแสนกว่าบาท เดี๋ยวผมขอเช็คให้นะครับทะเบียน 7823นะมาเจอของถูกแล้วนะ คันนี้เป็น Vios ครับ ทะเบียนอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ คันนี้ 129,000นะครับ129,000 คันนี้เป็นปี 12 ไมล์209,000 1.5E ติด1.5E ครับ คันนี้มีจอ Android แล้วด้วย นะไม่ติดจองนะ ซื้อได้นะครับ 129,000 1.5 E ครับ ได้สีดำนะ สภาพสวยอยู่นะเจ้าของเดิมน่าจะเปลี่ยนไฟนะปกติไฟมันเป็นหลอดไส้นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มีล้อแม็กแล้วนะครับรถสีดำครับ120,000นะ120,000จบนะครับ ซื้อสดได้นะสนใจทักเข้ามาได้นะครับ 0659513374 ครับ Line แอดครับ PEK 152โซนนี้ก็จะมี Accord ด้วยนะคันนี้ก็ปี 20.21 นะครับกระบะแคปเตี้ยนะมีรถมือ 2 หลากหลายครับเผื่อใครสนใจรถมือ 2 สักคันนะครับนึกถึงบริษัทเพชรยนต์นะครับมีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้เยอะที่สุดในย่านนี้อยู่แล้วนะทักเข้ามาได้ครับ 0659513374 Line @PEK152 ติดต่อหาผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายได้โดยตรง วันนี้ประมาณนี้ดีกว่านะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์ครับ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ